ในบ่ายวันหนึ่งริมทะเล เด็กน้อยคนหนึ่งกำลังบรรจงสร้างปราสาททรายอย่างสนุกสนาน เขาตกแต่งมันด้วยเปลือกหอยและกิ่งไม้ จนมันกลายเป็นปราสาทที่งดงามที่สุดในสายตาของเขา แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าน้ำทะเลกำลังค่อยๆสูงขึ้น คลื่นเริ่มซัดเข้ามาใกล้ปราสาทของเขามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าปราสาทจะสวยงามและแข็งแรงเพียงใด มันก็ไม่อาจตั้งอยู่ได้ตลอดกาล นี่คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ เมื่อคลื่นลูกแรกซัดเข้าทำลายกำแพงลง หัวใจของเด็กน้อยก็กระตุกวูบ เขาพยายามโกยทรายมาซ่อมแซมอย่างร้อนรน แต่ยิ่งซ่อม คลื่นก็ยิ่งซัดเข้ามาทำลาย ความพยายามที่จะยึดเหนี่ยวสิ่งที่กำลังจะสลายไปนี้เอง คือบ่อเกิดแห่งทุกขัง ความทุกข์ ในที่สุด คลื่นลูกใหญ่ก็กลืนปราสาททั้งหลังหายไป เหลือเพียงพื้นทรายที่เปียกชื้น เด็กน้อยนั่งมองแล้วพลันคิดได้ว่า แท้จริงแล้วมันไม่เคยมีปราสาทอยู่เลย มีแต่เพียงเม็ดทรายที่เขายืมมาจากชายหาดมาชุมนุมกันชั่วคราวเท่านั้น นี่คืออนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ชีวิตของเราก็เช่นกัน ร่างกาย ความสำเร็จหรือความสุข ล้วนเป็นดั่งปราสาททรายที่งดงาม แต่ไม่จีรัง ผู้มีปัญญาคือผู้ที่เรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์และชื่นชมปราสาทของตน แต่ก็พร้อมที่จะยิ้มรับเมื่อคลื่นแห่งกาลเวลาซัดเข้ามาในที่สุด